เก้านะครับ เป็นพาสามใช่ไหมครับ ท่านนายก
ครับ
ระยะเท่าไหร่นี้
ร้อย ต้องร้อย
ร้อยห้าสิบหกครับเพื่อนๆตีใส่คลับเฮาส์เลย โอ้โห ลงเหล็กแน่นมาก อือหือ
โอ้โห
อุ๊บอุ๊บ
ไปอบรมในโรงเรียน
ไปหลุมเก้านะฮะเพื่อนๆซึ่ง อันนี้หลุม
หลุมเก้าค่ะกินล่าง
อ๋อมีสองกรีน
ใช่
มีกินล่างกับกินบนเมื่อกี้เราตีกินบนเนาะ
กินล่างใช่กินบนจะยาก
ครับนี่เราเล่นกินบนใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ครับ ไปฮะตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ โอเค
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ โหแน่นอนมากครับโอ้โห ลายขึ้นนะเนี่ย
ธรรมดาเลยสุดยอด
โอ้โห
โอ้ย
ลูกฝีมือลูกฝีมือ นี่แน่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 โอ้ย
โอ้ยนี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้โห สมราคาสมราคา
โอ้
โอ้โหรวยชัย โอ้ตกไปนิดนึง
ป๊อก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 
ขอบคุณครับไอ้ยา ขอบคุณครับ